คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ภายในรายการมีเนื้อหาที่หยาบคายมาก เด็กๆไม่ควรรับชม ผู้ที่อ่อนไหวต่อคำหยาบคาย และกริยาอันก้าวร้าว เช่น ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ทอย สถุนกากต่ำจังไรส้นตีนเย็ดแมวหน้าหนังไก่พ่อมึงไม่สบายแม่ยายมึงสิ้นลม เป็นต้น โปรดกดกากบาทด้านขวาบนออกไปก่อนนะคะ
<coughs> ทุยเอาละครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้ากันคนเข้าดูนะผมและสู่เกม Deceit เช่นเคยนะผม วันนี้ก็เราจะมาเจอคนประเภทไหนกันนะ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
ดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีชิคกี้ไดโคโฟนมาชิคกี้ไมโครโฟนวันทูชิคกี้ดาวโยโย่ชิคกี้ดาวโอโอเอ็นไมกันโนเอ็นไมกันบันบันบอลนันโตเอ็นนโมนมาเซนัมโม
เหมือนมึงเหงาเนาะ
เอ็นจิงโกเนเวอร์เดย์ดัม
นี่
โปขอโทษครับขอโทษครับ
ท็อกซินอีกแล้วไอ้เสียท็อกซินอีกแล้วนะ
อินเฟกครับ
ฮัลโหล
กินเลือดแป๊บ กินเลือดแป๊บ
เหมือนมีคนอยากเป็นผีว่ะเหมือนมีคนอยากโดนวนออก
เอ้ผมอยากโดนออกผมอยากเป็นผีเร็วๆ
แต่ใจเขาหน่อยไหม
ตอนนี้ผมเป็น innocent ผมเป็นครับ
อ้าวทำไมเลือดหายวะไอ้แก
อ้าวอะไรวะเพิ่งมาเดินมาเฮ้ย
กูดูได้กูดูได้กูดูได้
สงสัย SPTV ไปนะ
กูดูได้กูดูได้
ไอสัตว์โอ้โหเลือดหายเลย
โอ้ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโทษทีโทษทีโทษทีมันหายไป นาทีขวาแล้ว ไม่ใช่ละ
บอกแล้วผมไม่ได้เป็น แต่ผมก็อยากเป็นนะ
อยากเป็นเหมือนกันแหละเล่นง่ายดี
แต่วิ่งดีตอนกลางคืนอ่ะ
เฮ้ยอย่าใช้กล้องมั่วเฮ้ย
เหลืออันสุดท้ายเดี๋ยวข้าวิ่งไปใส่
เริ่มแล้ว ไอ้โมฮอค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 แปลงร่างข้างหลังกู
โอเคมันอยู่ไหนอยู่ไหน
มันแดกคนเป็นคนละ
อยู่ไหนเฮ้ย ไหนวะ เจอละ
เฮ้ยไม่
เฮ้ยผมฟู
ไอ้หัวฟูนี่หว่าไม่ใช่โมฮอค
เป็น
เดี๋ยวเก็บไว้โหลดตอนเช้า โทษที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  เห็นแม่งวิ่งผ่านกัน
โอ้ขึ้นมาข้างบนนี้ก็เลือดหาย เดี๋ยวใส่ฟิวสุดท้ายให้เร็วๆรีบหาทางออกเลย หัวฟูเป็นหัวฟูเป็นรอโหวตเลย ไม่ต้องสแกนละ
ยังมีคนนึงยังมีผีคนนึง ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไอหัวฟักทองมันหายไปไหนวะ
ฟักทองเดินผ่านเลือดแต่ไม่กินว่ะแสดงว่าไม่ใช่แน่นอน วอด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 
ไอสัตว์ตายไป
เรียบร้อยเรียบร้อย เหลือใครคนวะ เฮ้ยอย่ายิงมั่ว
สแกนหัวฟักทองดิ
ฟักทองเหรอ ใช่ป่าวะ วิ่งหนีด้วย ฟักทองเดินผ่านเลือดแต่ไม่กินว่ะแสดงว่าไม่ใช่แน่นอน ฟักทองเดินผ่านเลือดแต่ไม่กินว่ะแสดงว่าไม่ใช่แน่นอน
เฮ้ยยิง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  สองคนสองคน
มันจะใช่แน่เลยวะ
ต้องฆ่าสองคนเว้ยถ้าอยากมั่นใจ
I found a tracker.
แม่โอเค
รู้ว่าเสียงก็คงกองกอง
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว กูโดนมาหลายอย่างแล้วไงเกมเนี้ย ผีได้สแกนไปแล้วแบบ บอกคนเป็นผีอย่างเงี้ยแล้วก็ผีขายผีกันเองอะ เจอหมดละ
เฮ้ยใส่ฟิวหาฟิว หัวม่วงไปไหนวะ
ไอหัวม่วงคงไปไหนแล้วช่างมันเถอะ มันคงตายอยู่หลงทางอยู่ด่านแล้ว แล้วฟิวอยู่ไหนวะเอ้ย
ฟิวอยู่ไหนวะ
ไอหัวม่วงโดนแดกไปแล้วไอฟิวหน้าฟิวอยู่หน้าเขียวๆหน้า
ใส่ดีใส่ดี หยิบไปหยิบ
19 เมตร 19 เมตร
ไปไปไป
เรียบร้อย
เอาเฟสเพิ่งเฟสสองเหรอวะนึกว่าเฟสสุดท้ายแล้ว
ยังเฟส 2
ตอนนี้ไม่มีใครแปลงร่าง
แปลงไม่ทันไงเฮ้ยแปลงทันโดนแดกคนนึง
เพื่อความแน่ใจอย่าเอาเข็มฉีดยา
เออ
ถ้าแน่ใจว่ามีคนมีแต่คน
ใช่ไม่ต้องเข็มหรอกประสุดใจ
I bought the antidote.
จึ๊บ เหี้ยเกมจะ Easy Life เกินไปป่าวะ
เจ็บจากโคตรง่าย
เหี้ยแบบมันจะแบบ easy ขนาดนั้นเลยวะ ใช่เลยวะ
Say hello to my little friend.
ชิบหายแล้วไปแล้วอู้
มันจะใช่จริงๆเหรอวะกูยังไม่วางใจเลย อ่ะเปิดดิเหียกด E เปิดเออ
I'm getting out of here.
ไปไปไปลงไปหมดเลย ประตูหายในช้าชิบหาย ไปลงไป
เฮ้ยปลด
กระโดดดิกระโดด
ล็อกให้
spacebar โดดขึ้นไป เออเรียบร้อยโอ้ย เหี้ยชนะว่ะ <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยมัน easy life มาก ถูกต้อง
Awesome.
อ๋อเกมนี้มี5คนเหรอแสดงว่าหลุดไปคนนึงก็ โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนกันเนาะวันนี้7นาทีพอเพราะผมมีงานต้องทำอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ที่แน่อย่าลืมกด Subscribe นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เกมนี้ง่ายมากเลยเจอคนดีด้วย ถึงแม้ต้นเกมมันจะพูดมากไปหน่อยก็เถอะ <laughs> โอเคบ๊ายบาย เป็นไงกันบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะและกด Subscribe ที่มุมขวาด้านล่างนะครับวงกลมที่แปะไว้นะครับแล้วก็สามารถติดตามคลิปเก่าๆนะฮะ ได้นะที่กรอบสี่เหลี่ยมนะที่แปะไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ